เป็นคำถามมาจากคุณผู้หญิงที่บอกอึดอัดใจนะคะ ไม่สบายใจเพราะว่าอายุ 32 ปีและอยู่กับสามีมา 10 กว่าปี อยากทราบว่าอายุขนาดนี้ต้องไปตรวจภายในไหม และจะบอกกับแพทย์ที่ตรวจว่าจะตรวจอย่างไรนะคะ ตรวจภายในตรวจมะเร็งปากมดลูกตรวจตกขาวดิฉันเคยไปตรวจแต่ไม่บอกว่ามาตรวจภายในเลยทำให้ไม่แน่ใจว่าคุณหมอตรวจภายในได้หมดครบหรือยังคะ นะคะ เลยสงสัยว่าตรวจภายในนี่มากกว่าที่เคยตรวจหรือเปล่านะคะ
ค่ะ
อายุ32 ปี
32 ปีนะคะคงไม่เคยตรวจภายในก็คำว่าตรวจ
เคยค่ะเขาเคยไปตรวจ
เคยไปตรวจแต่ไม่ได้บอกรายละเอียด
แต่ไม่ได้บอกคุณหมอว่ามาตรวจภายในก็เลยกลัวว่าที่คุณหมอตรวจเนี่ยมันจะไม่ครบ <laughs> ทั้งหมดของภายในค่ะ
จะตรวจไม่ครบหมอค่ะ ค่ะการตรวจภายในนี้เป็นการตรวจครบเซตนะคะก็คืออันดับแรกคุณหมอก็จะดูก่อนดูภายนอกคือตรวจภายในไม่ใช่มุ่งไปภายในเลยเราต้องดูภายนอกก่อนว่าภายนอกมีอะไรผิดปกติไหมหลังจากนั้นก็ใส่เครื่องมือเข้าไปเครื่องมือนี่ก็ใส่ขนาดตามคุณผู้หญิงนะคะโสดก็ขนาดหนึ่งแต่งงานแล้วขนาดหนึ่งนะคะ
อืม
อ๋อ
แล้วถ้าเป็นฝรั่งก็ขนาดหนึ่งนะคะ
อย่างนั้นเลยนะฮะ
ค่ะก็จะมี3ขนาดอันนี้มี3ขนาดก็เลือกเครื่องมือเข้าไปนะคะเสร็จแล้วก็ดูว่ามีตกขาวไหมนะคะแล้วก็หลังจากนั้นก็ดูปากมดลูกว่าปากมดลูกมีการอักเสบติดเชื้อไหมแล้วก็เช็คมะเร็งปากมดลูก
ครับ
ค่ะ
เช็คมะเร็งปากมดลูกก็ใช้ไม้นะคะไม้เขาเรียกว่า Ayre spatula นะคะป้ายรอบๆปากมดลูกนะคะไม่ได้ไปตัดเนื้ออะไรนะคะ
แล้วมันจะเจ็บไหมฮะ
บางคนมีคุณผู้หญิงบางท่านบอกว่าได้ยินเสียงดังแควกแควก
อ๋อ
แต่ไม่เจ็บค่ะเนื่องจากปากมดลูกเราเนี่ยไม่มีความรู้สึกเจ็บ
แควกแควก อ๋อ
ปากมดลูกนี่จะเสียวได้แต่ไม่เจ็บนะคะ
อ๋อ
ตอนนั้นตรวจปากมดลูกเสร็จแล้วก็คุณหมอก็จะใช้มือคลำเข้าไปข้างในนะคะใส่ถุงมือคลำเข้าไปข้างในดูอวัยวะในอุ้งเชิงกรานก็จะดูมดลูกดูปีกมดลูกแล้วก็ดูรังไข่ว่ามีก้อนมีความผิดปกติอะไรไหม
อืม ครับ
อันนี้ก็คือเซตของการตรวจภายในที่ครบถ้วนนะคะฉะนั้นก็ไม่ต้องกังวลนะคะคุณผู้หญิงท่านนี้เวลาไปก็บอกว่าตรวจภายในตรวจภายในนี่คือคุณหมอจะตรวจครบเซต
ค่ะ อืม
นะคะ
ถ้าอย่างที่คุณผู้หญิงท่านนี้ถามค่ะบอกว่าเนี่ยไปตรวจมะเร็งปากมดลูกจริงๆเวลาตรวจมะเร็งปากมดลูกคุณหมอจะตรวจภายในทั้งหมดด้วยไหมคะหรือว่าไม่ตรวจ
อ๋ออันนี้ไม่แน่นอน
ไม่แน่นอนใช่ไหมคะ
บางท่านไม่ชอบค่ะคุณผู้หญิงบางท่านบอกว่าขอตรวจมะเร็งปากมดลูกอย่างเดียว
ครับ
ก็คือไม่ให้คลำไม่ให้อะไรเพราะจักจี้หรือไม่สบายใจอะไรเงี้ย
อืม อืม อือฮึ
นะคะก็จะมีขอตรวจมะเร็งปากมดลูกอย่างเดียวก็มี
ครับ
แต่โดยทั่วไปการตรวจภายในหรือว่าตรวจมะเร็งปากมดลูกก็จะตรวจครบเซตอย่างนี้
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
เอ๊ะโสดกับไม่โสดนี่ตรวจต่างกันนะ
นะคะ โสดกับไม่โสดตรวจต่างกันไหมก็ไม่ต่างกัน
หมายถึงผู้ถูกตรวจนะไม่ใช่คุณหมอนะ
ก็
<laughs> หมอไม่เกี่ยว
<laughs> คุณหมอโสดกับไม่โสดแล้วแหมคุณหา
<laughs> คนไข้โสดหรือไม่โสดเนี่ย
อ๋อค่ะ
วิธีตรวจต่างกันแหละ
ค่ะจริงๆแล้วตรวจเหมือนกันก็คือการดูการคลำนะคะการป้ายหามะเร็งปากมดลูกเหมือนกันแต่ขนาดเครื่องมือเนี่ยต่างกัน
ทำไมกันนะ
ก็เพราะว่าช่องคลอดเนี่ยขยายได้ต่างกัน
อ๋อ
นะคะจะมีขนาดเครื่องมือ
ถ้าไม่โสดจะขยายมากกว่าอ๋อ
ใช่ ขนาดเครื่องมือนี่จะมีของเด็กด้วยนะคะฉะนั้นก็จะมีหลายขนาด
อืม อืม
การตรวจภายในก็จะบอกก่อนว่าของคุณไม่ต้องกลัวเจ็บนะคะใช้ขนาดเครื่องมือเล็กสุดและคนโสดนี่ถ้ากังวลมากนะคะคุณฮาร์ดก็คือกลัวว่าหมอตรวจเสร็จแล้วจะพรหมจรรย์หายไป
อ๋อ
ตรงนี้ก็จะบอกว่าพรหมจรรย์ยังอยู่
เออ มันเกี่ยวไหมฮะอ๋อเหรอฮะ
เพราะว่าเราก็จะค่อยๆใส่ไปไม่ถึงกับรุนแรงจนเยื่อพรหมจรรย์กระจุยอะไรเงี้ยคงไม่ถึงขนาดนั้น
เข้าใจแล้ว ครับครับ
ค่ะเพราะจริงๆที่กลัวว่าเจ็บเนี่ยจริงๆแล้วไม่เจ็บ
ไม่เจ็บค่ะ
ค่ะ
แล้วมันจะรู้สึกเขาบอกบางคนมันรู้สึกว่าเครื่องมือมันเย็นๆนี่จริงไหมฮะ
ค่ะ อ๋อเครื่องมือต้องเย็นอยู่แล้วนะคะเพราะอยู่ในห้องแอร์
โอ้ทำไม อ๋อ
เวลาตรวจเขาคงไม่ร้อนมากนะคะ
ค่ะ
เครื่องมือร้อนก็มีก็คือนึ่งมาใหม่ๆนะคะแต่ร้อนนี่คงจะแย่กว่าเย็นนะคะคุณคะ
เออฮะโอเค
ค่ะ
เพราะเครื่องมือนี้จะต้องนึ่งฆ่าเชื้อนะคะคือเครื่องมือมี2แบบแบบชนิดใช้แล้วทิ้งก็มีนะคะแต่ส่วนใหญ่จะนึ่งฆ่าเชื้อ
ครับครับ